สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิทานบันเทิง ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ เรื่องที่จะเล่าดังต่อไปนี้ เพื่อความเพลิดเพลินความบันเทิงความสนุกสนานเท่านั้น วันนี้จะมาขออ้างอิง ในเรื่องของมนต์ดำ มนต์ดำคืออะไรและอะไรคือมนต์ดำ โดยปกติของคนทั่วโลก จะมีทุกศาสนา ที่นับถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ แล้วแต่ลัทธิแล้วแต่ศาสนานั้นๆ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็คือศาสนาพุทธ ซึ่งมีพระพุทธเป็นที่ตั้ง ไม่ว่าจะเกิดจนไปถึงวันตายก็คือพระ หรือพระบูชาประจำบ้าน พระบูชาประจำวันเกิด หรือวัตถุมงคล พระเกจิที่นับถือ ที่ห้อยคล้องคอเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นมิ่งเป็นขวัญ แต่นอกเหนือจากรูปองค์พระ จะเป็นในรูปแบบต่างๆก็ดี นั่นแหละ คือมนต์ดำ ส่วนประกอบต่างๆของวัตถุมงคลนอกเหนือจากรูปพระแล้วนั้น จะเป็นเนื้อว่าน เพื่อมาเสริมสร้างความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่สีผึ้งที่ใช้สีปาก หรือเอาไว้แตะคนก็ดี สิ่งเหล่านี้เรียกว่ามนต์ดำ เพราะเหตุอะไร เพราะหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นว่าน ที่ลี้ลับ ประกอบกับน้ำเหลือง ของผีตายโหง หรือกระดูกของผีตายโหง หรือดวงจิตของผีตายโหง หรือดินเจ็ดป่าช้า นั่นถึงจะเรียกว่ามนต์ดำ คำว่ามนต์ดำทุกคนจะต้องนึกว่าต้องสุดยอด ในสายวิชาอาคม ใช่เป็นสายที่สุดยอดจริงๆ แต่ก็เป็นสายที่ ถ้าปฏิบัติไม่ถูกไม่ต้อง ก็จะนำเราตกนรกทั้งเป็นได้ทันทีเหมือนกัน เช่น วัตถุมงคลในรูปแบบต่างๆ เราต้องเลี้ยงดูข้าวปลาอาหารทุกวัน อาหารหวานคาว น้ำเปล่าน้ำแดง อย่างสม่ำเสมอ จะมาทำตามอารมณ์ก็ไม่ได้ นั่นเป็นผลเสีย หรือจะบอกว่าเราไม่มีก็ไม่ได้ ต้องหาให้จนมี แล้วทุกวันเราจะต้องบอกกล่าวว่าชีวิตของวันนี้จะทำอะไรบ้าง จะไปทางนู้นทำให้ขอให้สำเร็จ เช่นเรื่องนี้ก็ขอให้รอด เรื่องนู้นก็ขอให้สำเร็จ หากสิ่งวัตถุมงคลนั้นๆขลังจริงทุกเรื่องที่อธิษฐานขอจะต้องสำเร็จ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ประกอบกับการใช้ เขาจะมีกฎข้อบังคับหรือศีลห้านั่นเอง ซึ่งเกจิทั้งหลายเขาไม่ได้ให้วิธีใช้มาหรือเขียนเป็นสคริปต์วิธีใช้ไว้ว่าต้องปฏิบัติอย่างไร เช่น อย่าไปผิดลูกผิดเมียใคร อย่าไปด่าว่าใคร ถ้าปฏิบัติไม่ได้ กรรมไม่ได้
อย่ากินของดิบ
เช่นของดิบ ไม่ว่าอะไรจะเป็นเนื้อเป็นหมูเป็นปลา ห้ามกินเด็ดขาด คนที่ถือวัตถุมงคล แบบมนต์ดำ หากปฏิบัติข้อกฎเกณฑ์ ดังนี้ไม่ได้ จะเกิดภัยมหันต์ทุกรูปแบบ ไม่ว่ายามนอนก็จะมีผีมาหลอกมาหลอน หรือยามตื่นยังไม่ทันหลับก็มีมา อย่าได้คิดหวาดกลัวหวาดระแวงที่ไหน หากท่านมีอาการเหล่านี้ ให้ตั้งหลักคิดได้เลยว่าตัวเรามีอะไรบ้างที่เราบูชาอยู่เราปฏิบัติถูกหรือเปล่า ทำไมกินไม่เป็นกินนอนไม่เป็นนอนวุ่นวายไปหมด เจอแต่ผีเจอแต่สางมารบกวน ขอให้ท่านไปสำรวจที่ห้องพระหิ้งพระหรือวัตถุมงคลที่ท่านใช้คล้องอยู่ แล้วปฏิบัติให้ถูกต้องก่อนที่จะสายเกินไป ไม่มีทางแก้ จะแย่ตลอดชีวิต